แม่ขยับเลยเหี้ย <laughs> มันมีลูกคอกอยู่สองฝูงนะครับ ฝูงแดงแป๊ดเลยดูดิ เฟ่ อ๋อตีตรงไหนนะ ไม่กัด <laughs> ไม่กัดไม่ไปไหน กวนในคอกนี้ก่อน ลองดูคอกนู้นมั่ง อุ้ยกัด กัดเลย คอกนู้นกัดเฉยเว้ย โดดม้วนตัวเลย <laughs> คอกนู้นกัดเฉยเลย เฮ้ยตามโปก เฮ้ยสวยอยู่นะ <laughs> ตามมาขยี้ อุ้ยกะ มันโมโหมันโมโห อืมตาม ตามอยู่ <laughs> ตามมันจะกัดนะครับ มันทำท่าจะกัด นี้มีการไป มูอีกแล้ว โหดเว้ยคอกนี้ มีอาการอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็กัด ขู่ลูกมัน ขยับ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  โอ้ย สวยด้วย โอ้แม่คิดกล้อง โดนนี่ โดนนี่โดนนี่ตัวเล็กตัวนี้ตัวเล็ก กล้องถ่ายว่า ตัวนี้ตัวเล็ก ไซส์สองโลเอง เป็นแม่คอกชะโดครับตัดเตะแก้คัน แต่มันมีตัวใหญ่กว่านี้ตัวนึง นี่ครับใส่เข้าไป เตะแก้คัน เต็มเต็ม โดนนี่ อ้าวปลาไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ อืม มันมีตัวนึงกัดแต่ตัวใหญ่ สักครู่นะครับ โดนนี่ แมว เดี๋ยวปากมันเจ็บ นี่ครับเป็นชะโดนะครับ ไปประมาณสองโล กัดเตะแก้คันนะครับ โอเคเราถ่ายรูปเราจะปล่อยมันไปนะครับเดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งแม่มันใหญ่กว่านี้โอเคครับผมเราถ่ายรูปก่อน สักครู่หนึ่ง ไม่อยาก gripper คีบปากมัน เรารีบถ่ายเนาะ เราเอาแต่ปลาเดียว ตกได้นะครับตกได้ก็ปล่อย แล้วแต่คนครับ ไม่ว่ากัน โอเค นะ เสียวมือว่ะ เสียเดี๋ยวที่โอ้ยจะไปไหนล่ะ ดุจริงๆคอกนี้ โอเค เดี๋ยวปล่อยละปล่อยละปล่อยละไม่ใจร้อนจริงๆเลยเราเนี่ย เป็นคนอื่นเขาเอามึงไปกินนะเนี่ย ซัดเข้าเต็มปากเลย โอเคไป หาลูกเจ้า หาลูกเจ้า โอเคครับผมเตะแก้คันนะครับ สุดยอดมากครับ